ทุกท่านช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับ บางคนเตะกระสอบทรายชกลมอยู่ดีๆนะครับ พอเปลี่ยนประเทศเท่านั้นแหละครับโอ้เจ็บป่วยโรคตามมาตั้งสี่ห้าโรคครับ
อยากให้ท่านประธานพูดชัดๆอะค่ะว่าท่านหมายถึงใคร
ผมหมายถึงทั่วๆไปนะครับ
อ๋อ แปลว่าท่านประธานเนี่ยไม่แน่จริง
แต่ผมไม่เข้าใจสภาแห่งนี้ทำไมตื่นเต้นกันนักหนากับการที่คุณปารีณามาปรากฏตัวที่นี่ ผมมาปรากฏตัวสองครั้งแล้วทำไมเงียบกริบ นี่พี่นี่พี่ชายมาริโอเมาเลอร์นะ
ใช้สิทธิพาดพิงนะคะ เมื่อกี้บอกว่า ทำไมพอดิฉันปรากฏตัวเนี่ยถึงจะต้องตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้นนะคะ คือดิฉันขออนุญาตท่านประธานเลยนะอาทิตย์หน้าดิฉันไม่ได้มานะคะ ดิฉันลาค่ะ ดิฉันจะลาประชุมไปเที่ยวในไอร์แลนด์
อ๋อ
สภาทอล์ค